วันนี้ผมอยู่ที่สปปลาวนครหลวงเวียงจันทน์ครับ และผมมาเป็นเพื่อนน้องนกนะฮะน้องนกแอดมินของ THAI LAO together นะเขามาออกรถครับที่ศูนย์กีรี่ที่นี่นะ ผมเคยมาที่นี่แล้วด้วย แล้วน้องนกวันนี้เขาได้ซื้อแล้วออกรถแล้วอยากให้ผมเข้ามาดูครับว่ารถคันนี้เป็นยังไงบ้างชอบไหมแล้วดีไหม รู้สึกเป็นยังไงบ้างวันนี้
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
แบบเฮ็ดโตบ่ถึก
ใช่ไหม <laughs> ตื่นเต้นไปนำเลยเนี่ยตื่นเต้นไปด้วยเลยไปเราเข้าไปดูว่ารถคันไหนเอ่ย
โอเค
สบายดี สวัสดีครับ โอ้เจอกันอีกแล้ว โดย <laughs> คันนี้เหรอ
แม่นคันนี้แหละ
โอ้ยน่ารักอ่ะ <laughs> โอ้ยคันนี้เหรอ อันนี้เขาเรียกว่ารถรุ่นอะไร
Geo Meteor
อ๋อ
Geo Meteor รุ่นนี้คือรุ่น Geo Meteor
โดย
ผมยังไม่เคยเห็นที่ไทยเลยอ่ะ พี่ยังไม่เคยเห็นที่ไทยเลยนะคันนี้นะ
นำเข้าลาวก่อน
รู้สึกยังไงมาซื้อรถอย่างนี้แหละ
มักค่ะแหละ มักแล้วก็มันก็ประหยัดนกใช้อันใช้รถน้ำมันแล้วก็ใช้หลาย มื้อนึงหันใช้น้ำมันประมาณ 200,000
อ๋อ
แล้วก็เลย อันนี้ก็เลยแบบจังไหนเขาก็ขี่รถคนเดียวหั้นนะแล้วก็
อ่าฮะ
ก็เลยลองใช้รถไฟฟ้าเบิ่งว่ามัน
แล้วก็ไม่แปลกใจเลยนะ ดูสิสีชุดกับสีรถอ่ะ เหมือนตั้งใจไปเลย
ตั้งใจ
ซื้อชุดกับซื้อรถซื้ออะไรก่อน
ซื้อชุดก่อน
ซื้อชุดก่อน แสดงว่ามักจริง ๆ ใช่ไหม
มัก
เออ โอ้ยน่ารักนะ
กับมาหาเพิ่นกะเพิ่นเว้าให้ฟังขนาดแล้วมันตอบโจทย์แบบนกทุกอย่างสินะ
อืม
เพราะว่าเขาก็ขี่แต่ในเมืองขี่ไปขี่มา
อืม
เพราะว่าทิศหนึ่งนะสากเขาจะเบิดเงินแต่ประมาณอัน50,000 500,000 กีบ
กับค่าน้ำมัน
โดยมันประหยัดขึ้นหลาย
ถ้าเราใช้บ่อยๆ ในเมืองนี้ตลอดเวลานี้ก็คุ้มนะ
โดยคุ้มประหยัดลงหลาย
จริงๆ คือเราไม่ได้แบบตกลงกันเลยแล้ว เราไม่ได้เตรียมกันเลยนะน้องเขาบอกมาว่าเขาออกรถแล้วพี่ช่วยมาดูให้หน่อย ซึ่งจริง ๆ แล้วศูนย์ที่กีรีนะผมเคยมาแล้วนะ <laughs> เคยมาที่นี่หนหนึ่งแล้วน้องเขาก็ซื้อรถคันนี้ แล้วผมก็รู้มาว่ารถกีรี่เนี่ยจริง ๆ แล้วเป็นแบรนด์เดียวกับ Volvo นะมาตรฐานยุโรปเลย แล้วรถคันนี้เนี่ยยังไม่ได้เข้าไทยด้วย ผมยังไม่เคยเห็นเลย ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเข้าไทยเมื่อไหร่นะ แต่จริง ๆ แล้วรถไฟฟ้าที่สปปลาวเนี่ยจะมีรุ่นใหม่ ๆ เข้ามาก่อนที่ไทยนะครับ เพราะว่ารถไฟฟ้าที่จีนเนี่ยที่ผลิตที่จีนในแบรนด์ในมาตรฐานของยุโรปเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยซ้าย จีนก็พวงมาลัยซ้ายลาวก็พวงมาลัยซ้ายเป็นวิ่งรถทางเดียวกัน ก็เลยผลิตและส่งมาที่เราได้ง่ายไงแต่ขณะเดียวกันถ้ารถรุ่นนั้นเนี่ยเกิดการฮิตขึ้นมาปั๊บเขาก็จะผลิตพวงมาลัยขวาแล้วส่งไปที่ไทยครับ และอันนี้เขาก็กำลังทำตลาดอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปถามดูนะมาถามแทนน้องเขาครับว่ารถรุ่นนี้เนี่ยมีจุดเด่นยังไงบ้าง แต่ผมไม่รู้หรอกว่า น้องนกเขาจะรู้ไหมว่าจุดเด่นเป็นยังไงแต่ผมก็เชื่อว่าเขาซื้อเพราะว่ารูปทรงละมั้ง <laughs> ใจมักอย่างเดียวเลย
อันนั้นคือแบบ ຄືການຕັດສິນໃຈແລກເລີຍ <laughs> ແມ່ນສີ
สี
<laughs> ກັບຄວາມໜ້າຮັກຂອງລົດນີ້ແຫຼະ. ແຕ່ວ່າມັນກໍມີອອບຊັນອີ່ຫຍັງຫຼາຍໆຢ່າงທີ່ປະກອບກັນຫັ້ນແຫຼະ. ໂດຍ ດຽວເຂົ້າໄປເບິ່ງ
จริงๆ แล้วรสนิยมกับสไตล์เลยนะ ที่จะชอบรถรุ่นนี้นะ ผมมีความรู้สึกว่ามันเป็น คือไม่ใช่เพียงแค่ภาพลักษณ์อย่างเดียว แต่มันเป็นความชอบ เป็นความมักนะ ถึงได้ชอบรถรุ่นนี้ ผมคงต้องถามแล้วแหละ
ໂດຍ ໂຕນີ້ຫຼັກໆກໍຄື ກະທີ່ເຮົາຮູ້ເນາະວ່າມັນເປັນລົດຂອງສັນຊາດຢູໂຣບເນາະ ເຊິ່ງວ່າມັນພາດເນີກັບລົດວອນໂວເນາະ. ທັງທີ່ກໍຮູ້ກັນແລ້ວວ່າລົດວອນໂວກໍຄືມັນເວົ້າເລື່ອງຄວາມປອດໄພເນາະ Safety First ຢູ່ແລ້ວໂຕນີ້. ເຊິ່ງວອນໂວກໍມີສະໂລແກນທີ່ວ່າທຸກຊີວິດປອດໄພກັບວອນໂວ. ໂຕນີ້ກໍແບຣນຂອງເຮົາກໍຄືເປັນຄູ່ຮ່ວມກັບຂອງລົດວອນໂວ. ຈຸດເດັ່ນກໍຄືທີມການອອກແບບກໍຄືທີມ R&D ໂຕນີ້ເນາະ ຈະເປັນທີມຂອງວອນໂວເລີຍ ຈະເປັນຄົນຢູໂຣບເລີຍ ເຊິ່ງໃນການອອກແບບ ລູກຄ້າຈະເຫັນສີຂອງຕົວລົດເນາະ ແລ້ວກະທາງໃນເພິ່ນຈະອອກແບບແບບກົມກືນກັນເລີຍ. ໂຕນີ້ຂອງເຮົາ Geometrio ເນາະ ກໍຈະມີສີ່ສີເນາະ ຊຶ່ງຈະເປັນສີຂາວໂຄໂຄນັດເນາະ ແລ້ວກະສີຟ້າ ແລ້ວກະສີບົວ.
โอ้ แລ້ວกะ สีสวยนะ
ແມ່ນ ແລ້ວກະມີສີຂຽວມິນນຳ ໂຕນີ້ຈະມີສີ່ສີ.
โอ้ สีน่ารักหมดเลยอ่ะ จริงๆ แล้วอ่ะ ผู้ชายก็ได้เลยนะ แล้วก็ผู้หญิงก็ได้นะนั่นคือขึ้นอยู่กับรสนิยมที่จะเลือกเลยนะ
ใช่ ใช่ แม่นแล้ว
เออ รถแบบกระทัดรัด จอดรถง่ายเลย
<laughs> ເໝາະສຳລັບໃຫ້ລູກໄປຕະຫຼາດບໍ່ ຕະຫຼາດຕະລີຈັ່ງຊີ້ ໄປສົ່ງລູກໄປໂຮງຮຽນຈັ່ງຊີ້ ໂດຍ ຖືວ່າຕອບໂຈດເລີຍ. ຈຸດເດັ່ນອີກກໍຄືຈະເປັນຫົວຊາດເນາະ ເຮົາສາມາດເອົາລົດຄັນນີ້ຂ້າມໄປປະເທດເພື່ອນບ້ານເຮົາ ກໍຄືຝັ່ງໄທໄດ້ ໂດຍທີ່ບໍ່ໄດ້ໃສ່ອາແດັບເຕີ. ຫົວຊາດມັນກໍຄືເປັນຫົວ CCS2 ເລີຍ ໂຕນີ້ຈຸດເດັ່ນຂອງມັນສາມາດສາກຟາສຊາດໄດ້ພຽງແຕ່ 30 ນາທີເທົ່ານັ້ນ.
โห อย่างนี้ก็ดีเลยนะ สมมุติว่ารถคันนี้เนี่ยไปที่ไทยก็ไม่ต้องเปลี่ยนหัวชาร์จ
ใช่ ใช่ครับพี่
Universal เลย
ใช่
กลับมาที่ลาวก็คือชาร์จได้เลยจากจุดชาร์จ
ใช่ครับ
ไม่ต้องเตรียมหัวชาร์จไปเลย
ใช่
อ๋อ นั่นคือสองระบบอยู่ในอันเดียวกันเลย
ใช่ครับ
เออ สะดวกนะ
ใช่
แต่จริงๆ รถอย่างนี้เนี่ยก็ไม่ได้ให้วิ่งไกลๆ อยู่แล้วเพราะวิถีของรถอย่างนี้เนี่ยวิ่งในเมือง
ใช่ ใช่ครับ
นะ จะวิ่งไปหนองคาย วิ่งไปอุดรนี่สบายมากๆ ไม่ได้แบบวิ่งไปกรุงเทพ
ใช่ครับ
ใช่ไหม เพราะรถประมาณนี้ก็จะอยู่ในเมืองเนี่ยแหละ แค่อยู่ในเมืองก็คุ้มแล้ว ถามหน่อย ราคาเท่าไหร่
13,500 ดอลลาร์
13,500 ดอลลาร์ ตีเป็นเงินไทยเป็นเงินกีบประมาณ
เงินไทยก็อยู่ประมาณ 400,000
400,000
เงินกีบลาวก็ 300 กว่าล้าน
300 กว่าล้านกีบเนาะ
ใช่ครับ
โอ้ 400,000 รถประมาณขนาดนี้นี่แบบโอเคเลยนะโอ้
ใช่ครับ
แล้วศูนย์ที่นี่ก็มีพร้อมเลยไหมใช่ไหม
ใช่ครับ ศูนย์อยู่ที่นี่ก็เป็นศูนย์ระดับ Class A เลย มีหลังการขายครบวงจร แล้วก็มีสต็อกอะไหล่
มีอะไหล่ด้วย
ใช่ครับ
ก็อุ่นใจนะฮะเราก็ห่วงเหมือนกันว่ารถไฟฟ้าถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่
ต้องรอนานหรือเปล่าแต่ที่นี่มีอะไหล่อยู่ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ มีสางสต็อกอะไหล่ ซึ่งลูกค้าเข้ามาเซอร์วิสแต่ละครั้งจะไม่ได้รอนานเลย เช่นถ้าอะไหล่ เช่น 45 วันหรือว่าเดือนหนึ่งสิ ก็ไม่ต้องรอแบบนั้น ใช่ครับ เพราะเรามีสต็อกอะไหล่
ໂດຍ พี่ถามมาประมาณนึงแล้ว พี่ว่าพี่โอเคนะ แต่ให้นกถามแล้วกัน อยากรู้อะไรเพิ่มเติม ถามเองเลย
ກໍມີແຕ່ຢາກຮູ້ວ່າ ສົມມຸດວ່າເຮົາໃຊ້ງານລົດໄປແລ້ວ ບັດນີ້ແບັດເຕີຣີມັນມີບັນຫາ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ໂຕນີ້ຢາກໃຫ້ລູກຄ້າຫາຍຫ່ວງເລີຍເນາະ. ລົດຂອງເຮົາມີຮັບປະກັນຮອດ 8 ປີ ຫຼື 120,000 ກິໂລແມັດເນາະ. ຮັບປະກັນແບັດເຕີຣີ ແລ້ວກະມໍເຕີຫຼັກ ແລ້ວກະຮັບປະກັນໂຕລົດອີກເຖິງ 4 ປີ ຫຼື 100,000 ກິໂລແມັດເລີຍໂຕນີ້. ໂດຍ.
ถึง 8 ปี
8 ปีเลยครับ
ถึง 100,000 กิโลเมตร
ใช่ครับ
ແລ້ວນອກຈາກແບບອັນນ່າ ມັນບໍ່ມີອີ່ຫຍັງໃຫ້ປ່ຽນແມ່ນບໍ່? ແບບນ້ຳມັນເຄື່ອງອີ່ຫຍັງບໍ່ຕ້ອງໃຊ້ເລີຍແມ່ນບໍ່?
ใช่แล้วครับ มันเป็นอย่างนี้ครับ มันจะต่างจากรถน้ำมันก็คือ ລົດນ້ຳມັນເນາະ ນ້ອງຈະປຽບທຽບໃຫ້ເບິ່ງວ່າ 150,000 ກິໂລແມັດນີ້ ລູກຄ້າຕ້ອງໄດ້ປ່ຽນຂອງເຫຼວທັງລະບົບ ແຕ່ລົດໄຟຟ້ານີ້ມັນຈະບໍ່ໄດ້ປ່ຽນແບບນັ້ນເນາະ. ໂດຍມີແຕ່ວ່າເຊີວິດປົກກະຕິທົ່ວໄປ ຈະບໍ່ໄດ້ມີຂອງເຫຼວພວກລະບົບນັ້ນເຂົ້າມາ.
ກໍມີແຕ່ສາກ
ສາກແລ້ວກໍໃຊ້ເລີຍ.
ມີແຕ່ຄັນແບັດເຕີຣີເສື່ອມພາຍໃນ 8 ປີກະເພິ່ນເຄມໃຫ້.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ຫຼັງຈາກນັ້ນແມ່ນປ່ຽນເອງ.
ແມ່ນ.
ก็น่าจะคุ้ม
ໂດຍ 8 ປີຄຸ້ມແລ້ວ.
โอ้ อยากออกไปขับเลยได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ ได้ครับ
ได้เหรอ แกะโบไหม หรือว่าใส่โบแล้วก็วิ่งไปด้วยเลย
ແລ້ວແຕ່ເນາະ. ຄັນໃສ່ໂບຂີ່ໄປນີ້ ເຂົາເຈົ້າຊິເບິ່ງຫຼາຍບໍ່?
ก็ใหญ่เนอะ
ใหญ่
โอ้ ตอนแรกก็ดูข้างนอกนะ เล็กๆ นะ แต่ว่าพอนั่งถึงก็มีความรู้สึกเหมือนรถธรรมดาทั่วไปนะ ข้างในดูแบบโล่งมากเลย เหมาะกับคุณมากจริง <laughs> เหมาะกับนกมาก
แล้วอันนี้สูงนะ
เออ เนาะ โอ้ คุณดู อีกคืบหนึ่งเลย เออ จริงๆ ข้างบนสูงนะฮะ แล้วก็ซันรูฟนี่แบบว่าเต็มพื้นที่เลย เงียบ นิ่ง แล้วรู้มาว่าความชอบของเขานะ รถคันนี้สีบัวสีชมพูเนี่ย ต้องรอนะ พระเจ้าเอามาจากไหนนะ
เอามาแต่ปากเซ
คือรถอะไปโชว์อยู่ที่ปากเซ แล้วก็อยากได้สีนี้มาก
ๆ เลยออเดอร์เอาที่นี่
ก็เลยออเดอร์มา
ออเดอร์เอา
เขาเจ้าเลยขนมา ขึ้นรถมา แล้วก็มาส่งที่นี่เลย เพราะมักจริงๆ เลยนะ จริงๆ เพราะความมักจริงๆ
ໂດຍ ຂ້າງໃນມັນກະສີບົວໝົດເລີຍ. ໜ້າຮັກຄືຄົນ
จ้า เป็นไงบ้าง ขับรถครั้งแรกเลย รู้สึกเป็นไงบ้าง
ກໍແບບບໍ່ໄດ້ຍາກ ກະຂັບງ່າຍ ຂັບສະບາຍ ແບບປົກກະຕິເລີຍ. ໂດຍ.
เมื่อกี้เข้าซอยเล็กๆ เห็นเลยว่ารถคันใหญ่สวนเข้ามา รถคันเนี้ยน้อยจนกระทั่งรถคันใหญ่เนี่ยสามารถสวนเข้าไปง่ายๆ เลย ถ้าเป็นรถคันใหญ่ด้วยกันทั้งคู่เนี่ย คนหนึ่งต้องถอยอ่ะ แต่คันนี้ก็แบบรู้สึกสบายเลย เหมาะมากๆ เลย จริงๆ เพราะว่าผู้หญิงก็จะขับรถหาที่จอดรถก็ง่ายเนาะ โดย แล้วก็ประหยัดด้วย
ໂດຍ ຂໍສະແດງຄວາມຍິນດີນຳລູກຄ້າທີ່ມອບຄວາມໄວ້ວາງໃຈໃຫ້ກັບຄອບຄົວກິລີຂອງເຮົາ.
ໂດຍ ຂອບໃຈ. มา มาถือให้ น่ารักมากๆ เลย อันนี้แบบว่าพอมอบรถแล้วเราออกไปขับเลยได้บ่?
ໄດ້ເລີຍ.
ได้เลยใช่ไหม?
ເຈົ້າ.